ขอเจริญพร วันนี้วันพระ หลายคนบอกว่าช่วง covid เนี่ยไม่ได้ไปทำบุญที่วัดเลย หลายวัดหยุดทำบุญ ก็จะบอกโยมว่าบุญไม่ได้อยู่ที่วัด บุญไม่ได้อยู่ที่ห่มผ้าเหลืองอย่างเดียว ถ้าห่มผ้าเหลืองแต่ใจไม่ได้เป็นพระ บุญก็ไม่ได้อยู่ที่เอาผ้าเหลืองมาห่ม บุญไม่ได้อยู่ที่ต้องไปทำบุญที่วัด แต่บุญอยู่ที่เจตนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ เจตนานั่นแหละเป็นกรรม ถึงจะไม่ได้ห่มจีวร หรือว่าห่มจีวร ถ้าห่มจีวรแล้วใจประพฤติดีปฏิบัติดี ก็ยิ่งดีมากๆ แต่ถ้าตัวไม่ได้ห่มจีวร แต่ใจประพฤติอย่างผู้ทรงศีล เป็นคนมีศีลมีธรรม ก็ชื่อได้ว่ามีบุญเช่นกัน ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่ยูนิฟอร์ม เครื่องแบบ บุญไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ว่าจะต้องไปทำที่วัด แต่อยู่ที่เจตนา นะโยมนะ ขอให้ตั้งเจตนาไว้ว่า วันนี้เราจะไม่ประพฤติล่วงศีลล่วงธรรม วันนี้เราจะประพฤติเป็นผู้ที่อ่อนโยน เอื้อเฟื้อ แบ่งปัน ลดทอนกิเลสของเรา มีอะไรที่เราจะประพฤติตนให้มีกิเลสน้อยลง นั่นแหละบุญใหญ่ ถ้ายิ่งยึดมั่นถือมั่นมีตัวมีตนเยอะๆ ไปวัดแต่ไปจองเสาศาลา ว่าเราจะต้องนั่งตรงนี้ นะใครมานั่งพิงเสาศาลาต้นนี้ของเราเนี่ย ไม่ได้นะเราเป็นผู้จองไว้ นะหรือว่าทำบุญแล้วนะเจ้าอาวาสต้องเอ่ยชื่อออกนามนะต้องเขียนชื่อฉันขึ้นหน้าบันโบสถ์ด้วยนะถ้าไม่เขียนนี่ไม่ได้เลยฉันโกรธ นะอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นบุญสักเท่าไหร่หรอกเพราะไปสร้างความเป็นตัวเป็นตนใหญ่โตมโหฬารโปรไฟล์ยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่โตเลย นะยิ่งมีอีโก้จัดไปมากกว่าเดิม ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่วัด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า จิตเตสังกิลิเถทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองก็ไปสู่ทุกขติ จิตเตอสังกิลิเถสุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองก็ไปสู่สุคติ จิตเป็นตัวชี้วัดชัดเจน แม้นตัวจะไม่ได้ไปวัดในช่วง covid แบบนี้ ก็อย่าน้อยใจเลยโยม นะอย่าทำจิตของเราให้เศร้าหมอง เพราะจิตเศร้าหมองจะพาไปสู่ทุกขติ แม้นยังไม่ได้ตายไปตกนรก ก็ยังตกนรกทั้งเป็น เป็นทุกข์เพราะจิตเศร้าหมอง แต่ถ้าเป็นสุขในตอนนี้สวรรค์เบื้องหน้าก็คงไม่ต้องคาดเดา เพราะเราก็สร้างสวรรค์ไว้ล่วงหน้าก่อนแล้ว ก็คือมีความสุขในปัจจุบัน ฉะนั้นท่านทั้งหลายการที่นะเราได้ ตั้งเจตนาไว้ดี อะไรทุกอย่างมันก็ดีไปหมดนั่นแหละ ก็ขอให้นะวันพระวันนี้ หรือจะวันพระวันไหนในช่วง covid แบบนี้ ให้ตั้งเจตนาไว้ให้เป็นบุญเป็นกุศล แม้นตัวจะไม่ได้ไปวัด แต่ใจของเราไปวัด ใจของเราอยู่ที่การวัดตัววัดตนว่าเรายังมีตัวตนอยู่มากน้อยแค่ไหน นะฉันเกิดมาอายุเท่านี้แล้วนะฉันได้ลดความรู้สึกว่ามีตัวเราของเราลดทิฏฐิมานะได้มาก นั่นแหละโยมแม้นตัวจะไม่ได้ไปวัดแต่เราก็เป็นผู้เจริญแล้วตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อนุโมทนาวันพระนะโยมนะ รับพรพร้อมกัน สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ประพฤติดีเข้าไว้ที่ไหน ก็เป็นวัดของเรา ขอเจริญพร